ครับผม
ก็คือจริงๆ วันนี้ก็คือแบบได้มาร่วมงานทาง Pomelo นะครับผมก็เป็นแบบ เรียกว่าไงอะ New Store ใช่ไหม New Collection ใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็น The Concept Store ครับผม ก็จะมีคอลเลคชันใหม่ๆ เยอะมากๆเลยครับ แล้วก็
ครับ
รู้สึกว่าแบบคือส่วนตัวผมอะดีใจมากๆเลยที่วันนี้แบบได้มาที่นี่ครับ แบบเหมือนกับว่าเป็นการทำงานออกอีเวนต์แบบเป็นครั้งแรกๆในปีใหม่นี้เลยครับผมรู้สึกว่าแบบเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ได้ดีมากๆเลยครับ
อ่า
คอลเลคชันนี้มันแบบเหมาะกับพวกเรายังไงบ้างในแต่ละคนเลย
เหมาะกับพวกเรายังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังในเรื่องของแบบความสบาย หรือว่าแบบ material ในการแบบ บิวของเขามาครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบตัวผ้าหรือว่าแบบตัวถักอย่างเงี้ยครับ แบบอยากให้มันตรงตามสเปคของผมครับ ซึ่ง Pomelo นั้นแบบรู้สึกว่าทำลายออกมาได้สวยมากๆแล้วก็แบบมันใช้ได้จริง
อืม
บางแบบยีนบางอันอย่างเงี้ยก็คือสวยแบบสวยมากๆเลย อย่างเช่นตัวที่น้องก้องใส่แล้วก็ตัวที่ผมใส่เงี้ยก็คือแบบใส่สบาย่ไม่ต้องซักแบบใส่แล้วมันไม่คันด้วยครับ
ใช พี่โทนี่ไม่เคยซักกางเกงเลยนะครับตั้งแต่
ซักซักครับซัก
อ๋อ
ซัก
โอ้ย2 ปีครึ่งว่าพี่โทตัวนั้นอ่ะ
ไม่ต้องแบบต้องดูเนื้อผ้าด้วยว่าแบบเนื้อผ้าไหนแบบมันซักเครื่องได้หรือว่าแบบเนื้อผ้าไหนมันแบบต้องไป
อ่า อ่า
dry clean ครับ
ที่พี่โทเคยซักแล้วมันหดใช่ไหม
ใช่ <laughs> เคยรอบหนึ่ง
ของกองคอลเลคชัน อันเนี้ยมันตอบโจทย์กับตัวเองยังไงบ้างสำหรับไลฟ์สไตล์ตัวเอง
ครับผมก็ ผมรู้สึกว่าเป็นแบบมันเป็นเสื้อผ้าที่ยูนิเซ็กนะครับแบบไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยก็สามารถใส่ได้หมดเลยก็
ใช่ครับ
แบบอย่างตัวที่ผมใส่เนี่ยผมก็คิดว่าแบบสามารถใส่ใน everyday look ก็ได้นะครับเพราะว่าคือช่วงเนี้ยมันยังเพิ่งผ่านหน้าหนาวมา
อืม ครับ
อากาศจะแบบไม่ได้ร้อนมากผมคิดว่าแบบตัวนี้ก็คือแบบใส่ไปเรียนหรือใส่ไปทำงานก็คือได้เลยแบบไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวทับครับ
ใช่ครับ ใส่ไปแบบเข้าห้องแอร์อย่างงี้ทำงานออฟฟิศอะไรพวกนี้ครับ
ใช่ ถูกต้องครับผม
อืม
อ่ะให้ฝากนิดนึงเนาะสำหรับสนใจกับคอลเลคชันนี้กับที่นี่เนาะคอลเลคชันใหม่ด้วยสาขา
ครับผมก็พวกเราสองคนนะครับโทมัส - ก้องก็ขอฝาก Pomelo ด้วยนะครับที่นี่อยู่ที่สาขาเมกะบางนานะครับแล้วก็ตอนนี้มีคอลเลกชันใหม่เริ่มมาแล้วครับเป็นแบบวาเลนไทน์กับตรุษจีนนะครับผมก็
ใช่ครับต้อนรับเทศกาล
ใช่
อย่างดี
พี่ๆทุกคนก็สามารถมาเลือกช็อปกันได้นะครับผมเชื่อว่าต้องถูกอกถูกใจพี่ๆทุกคนแน่
ครับผม ใช่ครับอย่างไรก็ต้องมีหนึ่งสักหนึ่ง item ที่จะ
ๆจริง
ทำให้พี่ถูกใจแน่นอนครับ
ถูกต้องครับผม
ครับ
อ่ะขออัปเดตกันล่าสุดเราประกาศข่าวดี
อ่า
ไปญี่ปุ่นไปงานแฟชั่น
ใช
อ๋องาน Fashion Week
เป็นยัง่ไงบ้างสำหรับเริ่มมาก็คืองานใหญ่เลยต้นปี
ครับตื่นเต้นมากๆเลยครับผมก็คือแบบอาจจะได้ไปงาน TGC ครับเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นแฟชั่นโชว์แบบ
ใช่ครับ
สเกลที่ใหญ่สำหรับญี่ปุ่นครับผม
ถูกต้องครับผม
อ๋อได้ครับเขาว่าเป็นแบบสเกลที่ใหญ่มากๆสำหรับญี่ปุ่นครับแล้วก็แบบสำหรับพวกเราก็คือเป็นงานแรกเลยที่แบบเราจะได้ไป งานแฟชั่นที่นั่นครับรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็คือส่วนตัวผมอะผมชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วแบบอาหารอะไรพวกนี้ครับรู้สึกว่าทุกอย่างมันอร่อยไปหมดเลยครับแล้วก็แบบไปที่นั่นแล้วก็รู้สึกว่าแบบอากาศดีรู้สึกว่าแบบเราได้เอ้ยเราได้มา
ใช่ครับ
refresh แล้วเหมือนกับว่าเราไม่ได้มาเที่ยวอะเอ้ยเราไม่ได้มาทำงานแบบเรามาเที่ยวครับ
อ๋อใช่
ไปพักผ่อนด้วย
ใช่ครับไปพักผ่อนด้วยครับ
การเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่าเราไปแบบงานแฟชั่นอะเนาะมันต้องมีนิดนึง
อ่าใช่ครับก็ถ้าเป็นชุดอะก็อาจจะต้องใส่ชุดจากทางแบรนด์ครับผมแต่ว่าวันอื่นเราก็อาจจะมีการ
ใช่ครับ
fitting ชุดไปเพราะไหนๆก็ไปต่างประเทศสักทีหนึ่งแบบอากาศหนาวด้วยเป็นแบบว่า พออากาศหนาวนี้เราสามารถแบบแต่งตัวได้เยอะ
ใช่ครับ
ก็รู้สึกว่าก็สนุกกับการที่เราจะได้ fitting ชุดไปญี่ปุ่นครั้งนี้ครับผม
ครับจะได้แบบถ่ายรูปสวยๆมาลงในโซเชียลมีเดียให้พี่ๆทุกคนได้ดูครับ
วางลุคตัวเองไว้ยังไงบ้างสำหรับคู่เรา
จริงๆแล้วปีใหม่นี้นะครับ New Year New Me ผมจะปรับลุคให้เป็นคนเท่คน cool เงียบสุขุม
จากคนเท่แล้วนะ
จะ
ดูน้องด้วยดู
สุขุมลึกลับจะแบบจะพูดน้อย ครับ
นะ
พูดน้อยแล้วครับ
อ่ะพี่ก้อง
ครับผมก้องก็จะปรับลุคให้ดูโตขึ้นสักนิดนึงแล้วกันครับเพราะว่าแบบปีที่แล้วรู้สึกว่ายังเด็กอยู่ ปีนี้โตแล้ว
กี่ขวบคะปีนี้
22แล้วครับโตแล้ว
ปีนี้จะให้ใช้ว่าพี่ก้องได้ยังหรือว่าเป็นน้องกล้อง
ใช่เป็นพี่ก้องกับน้องโทครับผม
ได้ไหมคะพี่โท
ครับไม่ได้ครับผม ปีนี้เข้าสู่25แล้วครับแต่ตอนนี้ยังไม่25นะครับตอนนี้ยัง24อยู่ครับผม
อุ้ย
กำลังจะ Sweet 25แล้วครับอีกครึ่งหนึ่งพอดีเลย
อย่า
ไหนๆก็ข้ามมาข้ามปีแล้วอยากขอถามนิวว่า รีวิวหน่อยเนาะสิ่งที่ได้ไปต่อจาก
อุ้ย
ไปต่อ
เล็บพี่สวยมากเลย
สิ่งที่ได้ไปต่อในวัน2026สำหรับคู่เราอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรบ้าง
สิ่งที่ไปต่อใน2026นะครับพวกเราก็แน่นอนนะครับ เล็บไม่ใช่
<laughs>
ซีรีส์ของพวกเรานั่นเองนะครับก็คือ
อ่า
Magic Lover แล้วก็ Unknown Lover ครับ
ถูกต้องนะครับผม
ก็คือ
มัน
เป็นซีรีส์เรื่องที่กำลังจะแบบมาต่อใช่ครับคิดว่า
หรือว่า
ฮะอะไรเหรอ
จะประกาศอะไรใน line up คะ
เฮ้ย
อะไรคะ
<laughs> ทำตามพี่เขาทำไม
ก็เห็นที่เขาทำอ่ะ
หรือมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมอะไรจริงๆอ่ะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมหรอครับ
อืมคือจริงๆใช่ครับผมรอ
ก็รอติดตามดูเลยครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์สนุกสนุกมาให้พี่ๆทุกคนได้ดูแน่นอน
อาจจะมีนะครับ
ในวัน <coughs> ในวันประกาศ line up ครับ
พี่ก้องว่าอะไรนะ
เลย ในวันประกาศ line up ครับ
ครับ ก็พูดได้แล้วแหละมั้งครับ
หวังได้ไหม
หวังว่า
แฟนหวังว่าจะมีแบบนอกจาก Magic Lover จะมีเรื่องอื่นประกาศใหม่อีก
ฝากติดตามเลยครับอันนี้ฝากติดตามเลยครับ
ยังไงคะน้องก้อง
ครับผมก็เหมือนที่พี่โทบอกเลยครับก็อยากให้ทุกคนแบบรอตอนช่วง line up แล้วกันเนอะ
อืม
ไม่มีใครสะดุดเลยเหรอ
อะไรฮะ
ไม่มีคิดจะสะดุดหลุดสักนิดนึงไม่มีเลยเหรอ
ช่วงนี้พี่ออฟเขาปิดห้องดำ
เมกา บางนาเราอยู่นี่นะครับ
แต่ช่วงนี้ห้องดำปิดอยู่นะสามารถพูดได้นะ
พูดไว้ก่อน ห้องดำปิดอยู่แล้วครับ เดี๋ยวน่าจะเปิดแล้วครับหลังจากนี้
พี่กันบอกแล้วพี่กันบอกแล้ว
ล่าสุดเพิ่งเห็นแบบที่พี่ออฟไปแบบสัมภาษณ์อูอูบอกว่านี่เริ่มปีมานี่เข้าห้องดำไปประมาณ 4-5 รอบแล้ว
เราอยากจะทำลายสถิติอูไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เข้าดีกว่าครับ
จริงครับเราขออยู่แบบเป็นเด็กดีดีกว่า
ใช่ครับห้องเป็นแบบห้องชมพูได้ไหม
ขอไม่เข้าสักห้องเลยได้ไหมครับ
ครับ
แต่มีแผนหรือยังคะ Magic Lover มีแบบจะทำอะไรยังไงเมื่อไหร่บ้างอะไรเงี้ยที่พอบอกได้
อ๋อ
ก็คือผมอะไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าได้ยินพี่น้ำปิงบอกว่าภายในปีนี้
อืม ครับใช่ครับ
ผมก็เลยขอพูดตามพี่น้ำปิงเลยครับว่าภายในปีนี้แล้วกันเพราะว่าจริงๆยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่
ลอกกันบ้าน
ลอกกันบ้านเพราะว่าพูดตามแล้วแสดงว่าแบบว่า
อืม ครับผม
safe safe ครับแบบว่ายังไงก็ไม่เข้าห้องดำแน่นอน
อืมครับผม
อ่ะสอง พี่น้ำปิงกับพี่เติ้ลกับเฟิร์สเขาเปิดลูกไปแล้ว
ลูก
อ๋อ
กับน้อง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อครับ
ของเราล่ะคะ
เราจะมี baby ไหมคะ
ของเราเหรอครับตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลย
ใช่ครับผม
<laughs> ยังไม่ได้คิดเลยครับ
ใช่
จริงครับยังไม่ได้คิดเลยครับ
รู้สึกว่าตอนนี้ ยังพวกเรายังเด็กอยู่ถ้าแบบว่ามีลูกอาจจะแบบ ใช
ใช่ครับยังไม่พร้อมครับผม
่
ครับ
แต่เรา12 ขวบแล้วนะก้องพี่ว่าเลี้ยงได้แล้ว
คือขอเลี้ยงแมวแม่ยังบอกว่าดูแลตัวเองให้ได้ก่อนที่บ้าน เออ ขอยังไม่มีแล้วกันนะครับผมขอเลี้ยงดูตัวเองก่อนนะ
ครับใช่เหมือนกันครับ
เงินก็ไม่ค่อยมีเลี้ยงลูกไม่ไหวแน่
เงินมีครับเงินมี
เพราะ
เงินมี
เพราะช่วงนี้ก็ให้หม่ามีดูแลพวกเราก่อนเนาะ
พอใช
ใช่ค่รับ
อะ
หม่ามี
อ่ะเสียงมาด้วยมาเสียงมาด้วย
เอออย่าแกล้งอย่าแกล้งอย่าแกล้งโอเคอ่ะ
เอ้าไม่มีเสียงเหรอ
ให้พี่เขาไป insert เสียง
อ๋อโอเค
ครับ
อ๋อหรือว่าถ้าเราทำแล้วแบบพี่ๆทุกคนช่วยกันพูดไหมครับ
ใช่ใช่ใช่พี่ตะโกนได้ไหมเออครับสาม
โอเค
ยังไงนะ
ใช่ครับหนึ่งสองสาม
อ่ะอีกเรื่องเนาะตอนเนี้ยแบบว่าพี่เราเพื่อนเราเนี่ยมันโดนเรื่องเยอะคือเรื่องซาแซงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ที่แบบหลายๆคนเลยเพราะเราอย่างเราอ่ะเดินทางกันบ่อยบางทีต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันมีไหมอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบต้องมาเจอสถานการณ์นอกรอบนอกเวลาอย่างเงี้ย
อืม
ครับผมก็จริงๆถ้าพูดตรงๆก็คือแบบก็มีบ้างนะครับแบบประปรายแล้วกันเพราะว่าแบบก้องก็แบบไปเรียนด้วยไงก็แบบว่า
ครับ
คือจริงๆก้องก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบอยู่บ้านเท่าไหร่ก็จะแบบว่าไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนี่ก็อาจจะแบบมีเจอบ้าง
ใช่ครับ
ครับก็ ว่าไงเดีย
การรับมืออ่ะ
การรับมือเหรอครับ
การรับมือดีกว่าเพราะยุคเนี้ยเนาะโซเชียลมันเร็ว
อืมก็จริงๆก็ ผมก็คือจริงๆใครสมมติแบบว่าแบบบังเอิญเจอผมก็แบบโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็แบบว่าไม่ได้อะไรแต่แบบก็จะมีแบบบางครั้งที่แบบมีการบุกจู่โจมบ้างก็จะแบบว่าเออเออสวัสดีครับสวัสดี
แบบประชิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างนิดนิดนึงครับผมแบบไม่บ่อยนานๆทีครับผม เพราะถ้าผมเหรอครับผมว่ายังไม่มีนะครับที่แบบรุนแรงมากถ้าสำหรับผมนะ
อืมครับ
มีแบบตกใจแบบกำลังแบบจ่ายตังค์
ใช่ครับมีตกใจ
<laughs>
ใช่ครับ
เออพี่โท
ครับของผมจริงๆของผมไม่ค่อยมีครับเพราะว่าผมไม่ค่อยออกจากบ้านเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ใช่
พี่โทษอีกแล้วอยู่บ้าน
ใช่ introvert ครับผมออกไปข้างนอกก็
ก็พี่โทอาจจะดูการ์ตูนอยู่ที่บ้านน่ะ
เล่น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 เกมครับเล่นเกมเล่นเกมอ่านหนังสืออะไรพวกนี้ด้วยครับ
อะไรครับก็พี่โทดูกับเล่นเกมทั้งวันเลยอ่ะ
ใช่ติดช่วงนี้ติดเกมโทรศัพท์ครับ
อ่ะเกมอะไรไหนพูดสิ ไม่เอาเชสนะอันนี้โกหก
ไม่เอา
เอาก็คือเอาง่ายว่าแต่ละคนก็คือแบบมีการระวังตัวอะไรอย่างนี้เนาะแบบ
ครับผม
ครับ ก็คือแบบแบบที่ดีที่สุดก็คือการแบบ save ตัวเองไว้ก่อนครับอืม
ใช่อ๋อแต่ว่ามีครั้งหนึ่งครับแบบว่า <laughs> ตลกอ่ะคือแบบว่าคือผมอะบังเอิญเจออาจจะแบบเป็นรุ่นน้องครับผมแบบเฮ้ยพี่ก้องขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมแล้วแบบบอกโอ๊ย ไม่ได้ครับขอโทษด้วยนะแบบว่าถ่ายไม่ได้ก็เลยแบบว่า หันไปเจอเพื่อนพอดี น้องถ่ายกับเพื่อนพี่แทนก่อนนะ
ว่าแต่เพื่อนเธอมีแต่ดารานะ
เป็นแก๊งเราอ่ะ
จริงเหรอ แต่ว่าไอ้แก๊งเราอ่ะแบบว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่ไง
คนละเวลา
คนเราเวลาอย่างเงี้ยไอ้ภูก็คือเจอครั้งโอ้เปิดมา2 อาทิตย์แล้วเจอวันเดียว
อ๋อ
แต่ว่าตั้งแต่เรียนปีหนึ่งมาเจอภูวัน3 ครั้งนะครับที่มอ
อื้อหือ
จบ4 ปี
คนละตามเวลา
ใช่กับพี่นัทอีกคนนึงเจอ2 ครั้ง
อืม
ก็แบบไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่
เจอทีตอนสอบเลยป่ะ
เจอเออใช่ใช่ครับเจอช่วงสอบ
เออ
อย่างวันนี้เนาะสุดท้ายแล้ววันนี้เขา gen 5เขาเลือก partner
เฮ้ย
วันนี้เหรอครับ
วันนี้เราแบบมีแบบ
ผมรู้แล้วผมรู้หมดแล้ว ผมรู้หมดแล้วแหละ
coffee หรือเปล่า coffee หรือเปล่านะ
คอฟ coffee คืออะไรครับ
ฮะ ปกติพี่โท
อ๋อ อ๋อ
เอ้า
coffee อันนั้นเอง ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับ
พี่โท โอ้โห
รอลุ้นไปกับน้องๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
ฝากถึงน้องๆไหมคะ
ครับผมก็ วิน้องๆเหรอเนี่ยรู้สึกแก่เลย
เราโตแล้วไงเรา12 ขวบแล้ว
จริงนี่เรามาอยู่ซีซั่น1แล้วเนี่ยน้องเขาซีซั่น3แล้วอะ
ครับผมก็ฝากถึงน้อง
ครับก็ ในการแบบเอาจริงๆก็คือ วันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งวันสำคัญสำหรับน้องๆเลยในการเลือก partner ครับเพราะว่าการตัดสินใจอะไรไปอะอย่างเงี้ยแบบคือการเลือก partner แล้วอะมันก็คือแบบทำงานกับเขามา ตลอดเลยครับผมในแบบการทำงานอย่างนี้ของเราก็แบบมาแบบ2
ๆอืม
ปีกว่าแล้วครับก็สู้ๆนะครับน้องๆเป็นกำลังใจให้นะครับผมแล้วก็ เลือก partner เก่งมากครับ
ครับผมก็ไม่ว่าน้องๆจะตัดสินใจยังไงนะครับก็ เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนสู้ๆนะครับ
คร
เตรียมัรับน้องไหม
บ
อะไรนะครับ
เตรียมรับน้องไหมของขวัญรับน้องมีไหม
ของขวัญรับน้องเหรอครับ
ของขวัญรับน้อง
เอาแก๊งเราไงแก๊ง
เป็นอะไรเหรอครับ
กิจกรรมกิจกรรมดีกว่า
อ๋อ
อ๋อน้องแพทเหรอ
น้องแพทจี ที่ อยากรู้ว่าน้องแพทจะเลือกใครอะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปรอลุ้นดีกว่า
อ้าวพี่โทไม่รู้เหรอเนี่ย
นู้นนู้นหันมาทางนู้นด้วย
อ้าวพี่โทไม่รู้เหรอ กล้องรู้ทุกคนก็บอกได้ทุกคนเลยเนี่ย
มาโอ้ยแล้วโทมัสเลือกใครอะครับ
เออ
ฮะ ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้มันนานแล้ว เราอยู่ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งไง
โอ้โห
พูดก็ดูแก่เลย
อันนี้เจนห้าแล้วเดี๋ยวลูก
เออ
ครับก็
โอเค
ฝากติดตามนะครับ DMD Friendship Season 3ได้นะครับผม
ครับผมก็วันนี้แล้วใช่ไหมครับผมอุ้ยเดี๋ยวนี้น้องๆไปนั่นนี่
ทาง
น้องๆไป
ไปนี่ใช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 ่
สยาม
เนี่ยเรารู้เยอะเนี่ยเราพูดเลย
ก็เมื่อกี้แต่งหน้าเจอกันอยู่
เออ
รู้หมดแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ให้เดี๋ยวพิมพ์ให้ใน
แต่ไม่หลุด
X ตอนนี้เลย
เออเออเดี๋ยวเก็บกลับไปโพสเลยนะ
อืม อืมอืมอืม
ตอนนี้เลย
เออ
เขาแต่งหน้าเขาจะนั่งเป็นคู่ไหม
ครับผม
แต่งหน้าเขานั่งเป็นคู่ไหม
หลุด spoil เหรอ
นั่งคู่กับช่างแต่งหน้าครับ
ใช่ครับก็เหมือนเห็นนั่งน้องนั่งอยู่อย่างนี้แล้วก็พี่ออสก็นั่งอยู่ตรงข้ามก็นั่งกันเป็นคู่กันนะ
นั่งคู่กับช่างแต่ง ใช่ใช่
อ๋อแบบนี้นี่เอ
แล้วก็แบบ คนน้องคนนึงนั่งอยู่พี่แฟร์ก็ยืนอยู่ข้างหลังก็
ง
ใช่
เออก็เป็นคู่กัน
อ่าประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ก็เข้าใจอยู่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เด็กๆพิเศษค่ะ